สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิป gameplay กึ่งๆ Highlights ของผมนะครับ ที่ผมได้ทำการลง Arena นะครับ ก็คอมผมมีปัญหานิดหน่อยทางด้านเน็ตนะครับ ก็อาจจะคลิปอาจจะเก็บมาได้ไม่หมดเต็มที่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าคอมผมมีปัญหาเดี๋ยว ก็อาจจะพักๆไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วถ้าผมทำ เน็ตปัญหาอะไรนี่เสร็จเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็สวัสดีครับ ไปดูกันเลย
แล้ว
เฮ้ยปั๊บโดนไฟปั๊บโดนไฟปั๊บจะแตก
ซ้ำแล้ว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  มันมีปั๊มม่วงด้วยสวยสวยสวย
ปั๊มม่วงปั๊มม่วง
ตามมา
นั้นจะอยู่นี่
โอ้ยเฮียไม่เลยเก่งใช่ไหมเฮียละ
พี่
สวย
แล้ว
เดี๋ยวเข้าไปเลยแป๊บนึง
น้องหนึ่งแล้ว
หลัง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 บันไดหลังบันไดหลังบันได
เฮ้ยมันอุ้มเพื่อนพี่มันอุ้มเพื่อน โอ้ยน็อกสองครับ
<laughs>
นอนมีลูกซองยัง
นอนพี่มีสไนม่วงนนเอาไหม
เอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เอาตอนนี้ช่วยพี่นัทก่อน
ลูกซองนี่ไง
เดี๋ยววะ นั่นมันเอเค
เนี่ย
อยู่ในบ้านนี้สองตัวพี่
ไหนวะ
นี่
พี่อยู่ในบ้านนี้ตีหนึ่งเลย โอ้ตอนไหนโดนหัวเนาะ เอาเรียบร้อยผมเนาะ พี่ไม่จำพี่เดินมานนท์
อะไรจังวะพี่
ก็พี่เดิน
มาพี่นะถือเม็ดคิดอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมีคนลงตรงผม
ถ้ามันคิดไลน์ไป
น้องหนึ่งพี่น้องหนึ่ง
มาเพื่อนไปแล้ว
ตาย ก็มาดิขาจะมาเอากูแต่แบบฆ่า ไอ้นินจาเนี่ย
นินจากาก
อู้โดนสไนด์เนี่ยยิงโคตรแม่นเลย
ก็แตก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 
โดนที่โดนสไนด์ว่ะยิงแม่นมากเลย
มันบล็อกปั๊บ ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
โอ้ยเฮียตายตาย
แหลก
ปั๊บน็อกปั๊บได้น็อกหนึ่งปั๊บได้น็อกหนึ่งพี่ซ้ำซ้ำ
น็อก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  ตาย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 พี่ฆ่าหนึ่งแล้ว
ซ้ำ เฮ้ยนนท์ชุบปั๊บได้ปะไม่ได้ละหนึ่งหนึ่งพี่หนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งเหลือสองหนึ่งเหลือสองหนึ่ง
สองสอง
ตายเอาไอ้เชี่ยไม่ตายวะ
เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนนท์
มันตายมันตายวงอยู่แล้วมันตายวงอยู่แล้วไอ้ตัวที่ฆ่าพี่อ่ะสวยตายวง
เหลือหนึ่งหนึ่งไอ้นนท์
นนหนึ่งหนึ่ง
มันอยู่ด้านหลังนนท์น่ะเหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว
นนหนึ่งหนึ่งต้องชนะนะ
นนท์เอาไทยนนท์นนท์
นนมันจะเข้าวงไม่ได้แน่นอนนน
นนท์รอสเปรย์สเปรย์สเปรย์นินจา
สวยสวยหนึ่ง
สวย สวย นัดเดียวสเปรย์สเปรย์ไปไม่ต้อง
ไปแล้วโจไปแล้ว
มาหาผมนี่ไง
ยังขับรถยังไงไปสาย
ไอ้เหี้ยแม่งเช็คลูก โอ้มันใช้พุ่มแต่ผมหลบทัน มันไม่โดนผมแต่ว่ามันจางมากด้วยการยิง
สามตีสามตีสองตัว
อุ้ย124น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง อุ้ยตรงไปบล็อกผมไปบล็อกผมสวย
อุ้ย
เนี่ยดูดิพี่นัทดู
ข้างหลังข้างหลัง
ทำไมมันเป็นงั้นอ่ะบั๊ก
เฮ้ยโอ้โหขาวขาวขาวคนน็อก
เดี๋ยวนะไอ้ที่นนท์ไม่เจอคือบั๊ก
พี่มันแท็กพี่มันจะตายพี่น็อกโอ้โหเอ็ม
เฮ้ยไม่ออก
พี่ผมจะต้องไปซ้ำมันให้ได้อะจะได้แต้มอ่ะพี่ เอา พี่กู
แม่งโดนเติร์ดอีกแล้ว
จะซ้ำมัน โอ้พี่กูไปซะละสวรรคาลัย
ข้างล่างเลย
โอ้โหปิงโคตรดีเลย
เฮ้ยโชว์ เอาเลยเนี่ยระยะอย่างเงี้ย ตามน้องตามน้อง ได้สองตัวฟรีๆเลยโชว์ ความยาว อีดิทข้างบนยิงได้เลย สวย
ไม่ก็มาดิครับก็มาดิครับถ้ามีคนอ่ะพี่
ทำไมแต้ม พุ่มบนพุ่มบนไม่มีหรอก
Yes, I'm queen, not purple. You could see at the waterfall.
เพื่อนมันก็อย่างนั้นแหละนะฟุตบอล
Queen, not purple.
Late game ประมาณไอ้ late game ที่อยู่ไม่ถึง ก็ถึงแหละ
เออ
แต่มันต้องวงอย่างเงี้ยสนุก มาเล่นวอลโซนบอล
See at the waterfall. ถ้านนท์อยู่ท้ายเกมที่นนท์สไนมันเลย
ไอ้สไนนะโชบล็อกเหล็ก เห็นป่ะมันเล็งมึงไงโชว์อย่าโผล่ โชว์ระวัง โชว์ไหวป่ะ
พี่น้ำมันลากใครมาไม่รู้
ตายพี่ตาย
โชว์ไหวไหมเนี่ย
ไหว ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีเกาะด้วย
เห็นป่ะ
บอกมันดิเขาขึ้นมาอย่าเสียงดัง
เห็นแล้วพี่ อย่าไม่ต้องขึ้นมามันกำลังบวก
ลงดิ
เฮ้ยเอาได้นะตัวสเปียร์
ต้องให้
ตาย
นายมันน็อกอ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
อีกตัวหนึ่ง
แม่
มันบอก110อีกตัวหนึ่งนะไอตัวสร้างพีระมิดอะนั่นแหละตรงนั้นแหละบล็อกพีระมิดอะ
เฮ้ยเอายศขึ้นมาดิ เดี๋ยวเอายศมาดิ
ไอ้นนท์มันทำไม่ใช่พี่
ไม่ใครทำไม่ใครลดยศอ่ะ
ไอ้นนท์
พี่ก็เอายศกับคน พี่ เดี๋ยวไปหนึ่ง
เอ้ยไปไกลๆก่อนไปห้องอื่นก่อนดิ
ทำตัว
น็อกอีกตัวหนึ่งสไนด์ไอ้ที่ยิงแม่งสไนด์แล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ไอ้สัตว์ เด็ดขี้
พี่
เอาไปมีแค่นี้มีแค่นี้
อ่ะ นนว่าพี่ก่อ10
เอามีกอ 50มีกอ50มีกอ50อันเดียวหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่แย่ไป
ไอตัวสกอยตายยังพี่สกอยสีนั้นอ่ะ
ยัง
โอ้โหมันวันให้พีแล้วนะ
ตรงพี่ตรงพี่
นี่ไงไอตัวสกอยอยู่นี่แม่งวันให้พีสัตว์
จะตายพี่มันจะตายตัวสกอยพี่ระวัง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง โอ้พี่โดนสกอยฆ่าแต่ว่าพี่น็อกคนหนึ่งแล้ว นนท์มาอุ้มพี่หน่อยนนท์ เราวิ่งอุ้มพี่ไปหน่อยนนท์ ชุบได้นะเนี่ย เพราะว่ามันก็กำลังจะชุบเพื่อนเนาะเพราะว่ามันเพื่อนมันน็อกเลย พี่นัทดูให้หน่อยนะ
พี่อยู่เฉย
เฉยอยู่ มาชุบเพื่อนอยู่พี่นัทผมว่า
ๆพี่ขอถุงทองหน่อยไม่มีเลย
มาเจ็บมาก
โทรตามเพื่อนมันโทรตามเพื่อนมัน
สามเพื่อนพี่
เพื่อนอยู่ไหน ตามแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะไหวเปล่าวะ โอ้มันโคตรเจ็บ
จะซ้ำมันจะซ้ำ กินก่อนแล้ว เอาไว้ได้พี่
โอเคเนาะ
โทรถ้าไม่ได้โทรก็รอได้รอให้เพื่อนอีกคนน้องก็ตาย เราได้แต้มแล้ว
โอ้120ตายพี่
เออสวยโทร ไปเลย
พี่2-1 2-1
1-1หรือเปล่าเนี่ย
เออ1-1-1 1-1-1
โทรเล่นเล่นล่างไปก่อน
ที่เดียวกันปะเนี่ย
ระวัง
ไอ้เฮียเอ้ยอีดิทไม่ติดที ปิงโคตรเยอะเลย
ไปแล้วมันจำเดี๋ยวมันจำมาเหมือนกันเดี๋ยวมันจำมาเหมือนกัน
เข้าวงแล้วเราต้องเข้าวง พี่น้ำ
46 46พี่ เอาล่ะ เอาล่ะ27 นัดหนึ่ง
โค้งหลัง
เจ็บหนักพี่น็อก
เนี่ยศพมันอยู่ไหนวะ
ข้างล่างกระสุน
ไปเถอะไปเถอะ ไหนวะ
ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวตัดเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่มีกระสุนอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยติดปะ
ว่ายน้ำไป
พี่น้ำเห็นไหมระยะ
โค้งเข้ามาก่อน ขวาพี่เย็ดไหม ไอ้นนท์ไอ้โชว์
นะ เราศึกษา
อันนี้ตายก่อน อันนี้ตายก่อน
เออนอนว่าพี่
เอ้ามันเหลือปลาตัวเดียวทำไมมันไม่กิน
มันมีปลาตัวหนึ่ง เออ
คือเกิน
ฉลาดน้อยอ่ะ พี่โชนเราว่าไม่น่าเรียนรู้หรอกแต่เขาน่าจะเขินอาย
จิบหลุด อาจจะจิบหลุด
อาจจะเพ้อฝันถึงว่าใครบางคนก็ได้
เฮ้ยระวังโจ
เพื่อฝันมันรอเพื่อนทำไงได้
เฮ้ยโชว์มาแล้ว
แตงโมจะรู้เปล่า แตงโมมีพี่ด้วย
เฮ้ย
อ๋อแตงโมเพื่อน พี่อะไร กลาง เพื่อน
เฮ้ยมีคนมา
เห็นนน ไออีโนนมาไปแล้ว แตกพอแตก
โอ้โห โต โดนเจ็บแล้ว สวย ตัวนี้อยู่นี้มันจะซ้ำมันจะซ้ำ เล่นก่อนเล่นก่อนพี่จะไม่เกะกะพี่จะไปหลบ โตเล่นกับน้องมา มันหนีเก่งก็ถอยมา